สวัสดีค่ะ พวกเรา Flaming Kitchen ค่ะ นี่เชฟโมค่ะ
เชฟไอซ์ค่ะ
เชฟพลอยค่ะ เชฟแอมค่ะ
เชฟเอิญเอิญค่ะ
วันนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวสังขยากันค่ะ
เริ่มเลย
ส่วนผสมข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียว 500 กรัม
น้ำตาลทราย3/4ถ้วยตวง เกลือป่น1ช้อนโต๊ะ
หัวกะทิ2/1/4ถ้วยตวง
ดอกอัญชัน
ใบเตย
ขั้นแรกในการทำข้าวเหนียวมูน แช่ข้าวเหนียวข้ามคืน สะเด็ดน้ำแล้วนึ่ง 20 นาที
ขั้นตอนต่อไปนำหัวกะทิมาเคี่ยวกับน้ำตาลทรายและเกลือป่น เคี่ยวให้น้ำตาลละลายไม่ต้องเดือดจัด
นำใบเตยมาคั้นน้ำเพื่อเตรียมให้เป็นสีเขียว
นำดอกอัญชันมาคั้นน้ำเพื่อเตรียมให้เป็นสีม่วง
นำกะทิที่เคี่ยวแล้วแบ่งออกเป็น3ส่วน
นำสีที่เตรียมเอาไว้มาผสมกับกะทิที่เคี่ยวแล้ว เมื่อนึ่งข้าวเหนียวเสร็จแล้วแบ่งข้าวเหนียวเป็นสามส่วน นำกะทิที่เตรียมไว้มาใส่ในข้าวเหนียว ปิดฝา
ส่วนผสมของสังขยา ไข่เป็ด 5 ฟอง น้ำตาลปี๊บ3/4ถ้วยตวง กะทิ1/1/4ถ้วยตวง และใบเตย ขั้นตอนในการทำสังขยาคือตอกไข่ใส่ชาม เทน้ำตาลปี๊บลงไป ใส่ใบเตยลงไป แล้วใช้มือขยำเบาๆไปประมาณ 10 นาที เติมกะทิลงไปแล้วขยำต่ออีกประมาณ 5 นาที หลังจากนั้นใส่เกลือตามลงไป ขยำและคนให้เข้ากัน
นำส่วนผสมมากรองด้วยผ้าขาวบาง
นำมานึ่งประมาณ 20 นาที หลังจากปิดฝาไว้ประมาณ 30 นาที เราก็ได้ข้าวเหนียวแสนอร่อยของเรา
เสร็จแล้วค่ะข้าวเหนียวสังขยาของเรา
I just found the first letters you wrote me.
ผสมกับกะทิที่เคี่ยวแล้ว
On the first
โอ้ย
afternoon we met. No, not exactly poetry. But that handwriting I can't forget.